อนิเมะแนวโรแมนติกนะครับก็คืออนิเมะที่เราเนี่ยจะเล่าถึงความรักเป็นหลัก อาจจะผสมผสานกับแนวอื่นๆบ้างนะครับเพื่อให้ไม่ได้มีแต่ความรักที่มันหวานซึ้งหรือว่าดราม่าจนเกินไป อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับนั่นก็คือแนวโรแมนติกคอมเมดี้หรือเรียกง่ายๆว่าเลิฟคอมเมดี้นั่นแหละนะที่จะเป็นเรื่องราวของความรักนะครับที่ผสานกับความตลกเข้าไป แต่มันจะมีอีก genre นะครับหรือหมวดหมู่ที่ผมชอบเกี่ยวกับอนิเมะแนวโรแมนติกหรือมังงะแนวโรแมนติกเนี่ยนั่นคือหมวดหมู่ของ Slice of Life ครับซึ่งมันก็จะเป็นตามชื่อเลยนั่นคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะมันก็คือมังงะหรืออนิเมะแนวชีวิตประจำวันนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของกลุ่มตัวละคร หรือว่าตัวละครตัวละครหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยตามติดตัวละครนั้นนะฮะแล้วก็จะได้เห็นถึงการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหรือว่าการกระทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งก็เป็นแนวที่ผมชอบมากๆเพราะผมเนี่ยไม่ชอบดูอะไรหนักหัวนะอาจจะมีดูอยู่บ้าง ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงมังงะแนวโรแมนติก Slice of Life หน่อยละกัน ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้จะนับเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ก็ได้แหละ เพราะมันก็คอมเมดี้จ๋าอยู่ แต่ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยไปทาง Slice of Life สุดกว่า กับเรื่องเซฮันไทนะคิมิโตโบกุลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้วถ้าคุณเห็นมังงะสีฉูดฉาดอย่างนี้เนี่ย เป็นคุณคุณจะหยิบมาไหมฮะ หน้าปกสีชมพู มีตัวละครหนุ่มแว่นสุดคูลกับตัวละครสาวแก้วสุดแซ่บมายืนอยู่หน้าปก พร้อมกับชื่อลุ้นรักฉบับคู่ต่างขั้ว รู้ได้เลยว่ามันคงเป็นมังงะโรแมนติกแบบคู่ขั้วตรงข้ามกัน ที่เห็นได้มากโขเลยในทั้งอนิเมะและมังงะสมัยนี้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดงั้นฮะ และคงไม่คิดจะซื้อเรื่องนี้มาเลยนะครับ ถ้าผมเนี่ยไม่ได้ไปลองทดลองอ่านเรื่องนี้ในมังงะ plus ตอนผมได้อ่านในมังงะ plus นะครับก่อนแรกก็เป็นว่า เอ้ยสาวแกวมาชวนคุยกับหนุ่มข้างโต๊ะ แล้วก็ได้รู้ว่าเธอเนี่ยชอบเขาอยู่ ซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามนู่นนี่นั่นนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหนกับเขาสักที เธอเอาแต่ทำเพื่อคนอื่นประมาณนั้น จนอยู่มาวันหนึ่งนะครับ เธอเนี่ยก็ได้บังเอิญเห็นเขาตอนจะกลับบ้านพอดีทำให้เธอเนี่ยก็ได้ชวนเขาเดินกลับบ้านด้วยกัน และสุดท้ายไม่รู้ทำอีท่าไหนครับ เธอที่พยายามจับมือเขานะครับ ไอ้พระเอกเนี่ยก็ดันจับมือเธอเฉยเลยเว้ย และสุดท้ายนะครับก็แบบพอได้เจอเพื่อนร่วมห้องหรือว่าเพื่อนร่วมโรงเรียนเนี่ย เธอก็ดันปล่อยมือแล้วก็ขออนุญาตเพ่นนะครับเตง จนสุดท้ายนะครับในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอก็ได้พูดกับเพื่อนร่วมห้องว่าแบบไม่ได้ชอบเขาสักหน่อยอะไรประมาณนั้นทำให้เขาได้ยินแล้วก็เสียใจและบอกว่าลืมเรื่องเมื่อวานไปซะเถอะแต่สุดท้ายนะครับเธอก็ทนความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว แล้วก็ตัวเธอเนี่ยชอบทานิคุงนะเว้ยทำให้ตัวเธอนะครับก็เลยวิ่งไปสารภาพรักดีๆกับเขาอีกครั้ง แล้วก็ได้ตัดสินใจคบกันนั่นเองฮะคือมันอาจจะดูคลาสสิกเลยใช่ป่ะแบบสาวแก้วชอบหนุ่มคูลแล้วก็เอ้ยหนุ่มคูลเอ้ยดูท่าจะรุกแฮะแล้วแบบว่าสาวแก้วเนี่ยก็ปฏิเสธไปแล้วก็มาสารภาพรักจริงๆทีหลัง แต่เรื่องนี้มันก็อยู่ที่การพัฒนาความสัมพันธ์ของ 2 ตัวละครนี่แหละซึ่งจริงๆมันมีมากกว่า 2 นะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พร้อมกับชีวิตประจำวันนะครับที่ไอ้หนุ่มจืดเนี่ยต้องค่อยๆ ปรับกัน คือมันเหมือนเรื่องทั่วไปแหละในส่วนตรงนี้นะครับที่หนุ่มบ้านๆเจอสาวแซ่บๆมาจีบก็เลยต้องปรับตัวแบบว่าเห็นด้านสว่างของชีวิตมากขึ้น คือไอ้เรื่องนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ไอ้ที่ผมชอบอ่ะมันคือองค์ประกอบของสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนในเรื่องนี้ฮะคือตัวละครของเพื่อนอ่ะผมอ่านแล้วผม relate กับมันสุดๆเลยอะแบบเหมือนเราเห็นเพื่อนตัวเองทำตัวปัญญาอ่อนอยู่ในหนังสือเรื่องนี้ผมอ่านเรื่องนี้แล้วผมเนี่ยก็เลยอินกับมันมากๆ และแบบว่าชอบเรื่องนี้มากๆเช่นกัน อย่างที่ผมบอกนั่นแหละทั้งการพัฒนาของ2ตัวละครนะครับที่พัฒนาในด้านความรักและเรื่องของตัวเอกแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ในด้านของการเป็นเพื่อนเช่นกันเรียกได้ว่ามีอะไรเข้ามาให้เราได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละคร คือนอกจากมันเป็น romance slice of life แล้วเนี่ยมันยังเป็น coming of age ที่ดีอีกด้วย คือเราได้เห็นตัวเอกพัฒนาแถมในช่วงท้ายของเนื้อเรื่องนะครับเราเนี่ยยังได้เห็นตัวเอกนะครับตัดสินใจในสิ่งยากๆ อย่างการเลือกมหาลัยที่จะเรียน และต้องตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะเลือกว่าเราเนี่ยจะเรียนสิ่งที่อยากเรียน หรือไปกับคนที่เราชอบ แบบมันมีอะไรให้ตัดสินใจเยอะมาก และตัวละครก็พัฒนาได้อย่างสมเหตุสมผลมากๆ โดยไอ้คู่แรกหรือคู่เอกของเราที่เป็นซูซูกิกับทานิคุงเนี่ยคิดว่าดีแล้วใช่ไหมครับกับการเห็นคู่ต่างขั้วแต่เรื่องนี้นะครับยังมอบสิ่งที่ดีงามมาให้เราอีก นั่นก็คือคู่รองหรือคู่ที่2ครับอย่างคู่ของยามาดะนะครับหนุ่มน้อยร่าเริงที่แบบว่าใส่ซื่อสุดๆ พูดอะไรก็ตรงไปตรงมา กับนิชินะครับสาวน้อยขี้อายนะครับที่แม้แต่จะพูดกับเพื่อนเนี่ยยังต้องแบบกระซิบเอา เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยน่ารักมากนะครับยามาดะก็แบบบุกแบบคนซื่อๆนะครับน้องนิชิก็ตอบกลับแบบคนขี้อาย แบบมันเป็นอะไรที่น่ารักนุ่มฟูหัวใจและทุกครั้งที่เราเห็นตัวนิชิเนี่ยกล้าแสดงออกอะไรออกมาเนี่ยมันทำให้เราแบบว่า <sighs> อบอุ่นหัวใจแบบเราชื่นใจอะเหมือนเห็นแบบลูกมีแฟนประมาณนี้ละมั้งคือเป็นอะไรที่ดีมากๆและพอคู่ที่2คลี่คลายนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามทางของมันนะเราก็คิดว่าน่าจะมีอีกคู่หนึ่งแล้วกันซึ่งคู่นี้เนี่ยผมประทับใจกับตอนจบนะคือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาจบอย่างนั้นบางคนเขาก็อาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมจบคู่นี้อย่างนี้จบคู่นี้แบบว่าไปไม่สุดเหมือนคู่อื่นแต่ผมว่ามันมีเหตุผลของมันครับนั่นก็คือคู่ของไทระและอาซึมะนะฮะไทระนะครับก็จะเป็นหนุ่มมืดมนเลยแบบคิดอะไรเนี่ยก็จะคิดลบไปเลยประมาณว่าถ้าเขาแบบยืนขวางทางอยู่แล้วคนบอกให้หลบเนี่ยเขาก็จะทำหน้าหงอยๆซึมๆแล้วก็เดินหนีไปแล้วก็คิดร้ายว่าเอ้ยตัวเรานี่แหละเกะกะหรืออะไรประมาณนั้นเลยกับอาซึมะนะครับสาวแก้วผู้โชคโชนในด้านความรักนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเธอกลับมาตกหลุมรักไอ้หนุ่มมืดมนคนนี้คือแบบแม้ว่าตัวเธอนะครับจะผ่านความรักมาอย่างโชคโชนเจอคนไม่ดีมามากมายแต่พอได้อยู่กับไทระเนี่ยเธอกลับสบายใจขึ้นมามันเป็นอะไรที่แบบว่าเราสามารถเข้าใจได้เลยว่าเวลาเราเจออะไรมาหนักๆมากๆเนี่ยขอเป็นแบบความสบายใจหรืออะไรเล็กน้อยนะครับสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าอาซึมะเนี่ยก็ชอบไทระแหละซึ่งไทระเนี่ยก็ยังไม่รู้หัวใจตัวเองแต่เขาเนี่ยก็เปิดหัวใจมากขึ้นไทระนะครับเป็นคนที่แบบกลัวทุกอย่างการทำอะไรที่ผิดพลาดในอดีตเนี่ยมันส่งผลมาถึงปัจจุบันทั้งสิ้นใช่ไหมแต่พอเขาได้เจอกับเพื่อนๆกลุ่มนี้คือมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ายังไงเดียเขาก็ค่อยๆเปิดหัวใจแล้วก็ปรับปรุงตัวพัฒนาตัวคือเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะครับมันมาครบทั้งแบบว่าดราม่าเนี่ยอาจจะไม่ดราม่ามากนะคือมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครนี้มีอะไรสักอย่างต้องแก้และเขาเนี่ยก็แก้มันได้อย่างดีมันเป็น coming of age อะคือให้ตัวละครเนี่ยได้จมปักอยู่กับปัญหานะครับแล้วก็ พัฒนามันขึ้นมา และก้าวข้ามผ่านมันมาได้ คือเรื่องนี้ก็มีครบทุกอย่างจริงๆ ซึ่งส่วนที่ผมชอบที่สุดอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั่นแหละว่ามันคือส่วนของมิตรภาพ คือถ้าใครที่ผ่านม.ปลายมาสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วได้อ่านเรื่องนี้เนี่ยผมว่าอาจจะหวนเห็นภาพเพื่อนตัวเองซ้อนทับอยู่ก็ได้ คือถ้าเพื่อนคุณปัญญาอ่อนแบบเพื่อนผมนะก็เรื่องนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตามหามังงะที่อาจจะโรแมนต์แต่ก็ไม่แบบไปทางโรแมนต์สุดขนาดนั้น มีแวะมา slice of life บ้าง coming of age บ้าง แล้วก็มีมิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูงบ้างเนี่ยก็ผมขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ คือผมมาอวยจากใจจริงๆ แล้วก็ผมชอบเรื่องนี้มากๆ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ประกาศทำอนิเมะแล้ว แต่รอนานมากเลยนะ เพราะเรื่องนี้นะครับจะฉายในเดือนมกราคมปี 2026 นู่นเลยเรียกได้ว่ารออีกปีหนึ่งเต็มๆ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะเขียนโดยอาจารย์อากาซาวะโคชะนะครับ ซึ่งก็ตีพิมพ์ให้กับนิตยสารออนไลน์อย่างโชเนนจัมพัทซึ่งบ้านเราเนี่ยหาอ่านได้เลยนะในมังงะพลัสลองอ่าน 3 ตอนแรกก่อนก็ได้ โดยลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นของสยามอินเตอร์คอมิกออกมาแล้ว 6 เล่มละมั้งไม่ก็7อะผมลืม ซึ่งมังงะเรื่องนี้นะครับตอนนี้ก็จบบริบูรณ์แล้วนะครับในมังงะพลัสก็เลยได้ประกาศสร้างอนิเมะนั่นแหละ ซึ่งตอนจบของเรื่องนี้ก็ดีมากเลยนะครับ แบบสมมงอวยผมสุดๆอะเรียกได้ว่าเป็นโรแมนติก slice of life ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย ถ้านับมังงะนะ รอเวอร์ชันเมะก่อน โดยเรื่องนี้นะครับก็มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 65 ตอน ผมว่าอนิเมะซีซั่นเดียวเนี่ยก็น่าจะสร้างจบนะ ก็ขอให้ทำออกมาดีๆแล้วกัน ก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับหรือชอบคลิปแนวนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมกันได้ และถ้าอยากสนับสนุนผมเพิ่มเติมนะครับก็ฝากสมัคร member ด้วยอยากโชว์หน้าช่องเท่ๆแบบคนอื่นเขาบ้างอะขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกมาครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมไปอ่านเรื่องนี้กันนะ